รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หวานวาไรตี้ สนับสนุนโดยยาลี่ผิงเจียวหนัง สมุนไพรลดเบาหวาน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการหวานวาไรตี้ครับ
ค่ะแล้วก็พบกับพวกเราสองคนเป็นประจำนะคะทุกวันศุกร์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งค่ะ
เช่นเคยครับท่านผู้ชมครับก็คือรายการของเราเนี่ยนะฮะได้เกาะติดเรื่องราวของสุขภาพเรื่องราวน่ารู้ของการดูแลบำรุงรักษาร่างกายนะครับมาตลอดเลยจนมี ผู้ติดตามมากมายทั่วประเทศในขณะนี้นะครับ และท่านผู้ชมครับในช่วงนี้นะฮะถ้าท่านผู้ชมติดตามเรื่องราวข่าวสาร ในเรื่องของกระแสโลกโซเชียลก็ได้นะฮะหรือกระแสของแวดวงแวดวงของสุขภาพเนี่ยจะมีอยู่เรื่องราวหนึ่งนะครับที่มีคนส่งต่อกัน forward ต่อๆกันมากมายนั่นก็คือเรื่องของกัญชารักษามะเร็ง
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่องที่เราพูดถึงกันมากมายเลยทีเดียวตัวน้องปุยได้รับ
เยอะมากค่ะเยอะมากคนรอบตัวใช่จะถามว่าเฮ้ยกัญชารักษามะเร็งได้เหรอกัญชาทำอะไรได้บ้างมีมันแบบเขาจะได้ยินว่ากัญชาผิดกฎหมาย
มีใช่ไหมฮะ เยอะมากแล้วเป็นกระแส อ่า ครับ
ใช่ประเด็นนี้จะเยอะมากค่ะ
คือคือคำว่ากัญชาสำหรับพอพูดถึงปุ๊บเป็นเรื่องที่เรื่องของยาเสพติดเรื่องของพืชต้องห้ามเป็นเรื่องของผิดเรื่องของกฎหมายเรื่องที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ควรไปแตะต้องแต่วันนี้กลับมีการส่งส่งต่อกันในด้านที่อีกมุมหนึ่งของกัญชาเลยใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ ใช่ค่ะ
คนที่นำมาออกมาพูดเนี่ย วันนี้นั่งอยู่กับเราแล้ว
ใช่
เราโหกว่าจะได้คิวนะฮะน้องปุยครับ วันนี้เราอยู่กับ นายแพทย์สมยศกิติมั่นคงนะครับท่านอาจารย์สมยศซึ่งนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวอยากรู้อะไรน้องปุยถามได้เลยครับวันนี้ขออนุญาตสวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ผมผมที่ผมอยากรู้น้องปุยอยากรู้แล้วก็ผมเชื่อว่าคนทั้งประเทศขนาดนี้อยากทราบเรื่องราวนี้อยากรู้เรื่องราวนี้เราเห็นอาจารย์ในโลกโซเชียลมากมายเลยตอนนี้ที่อาจารย์ออกมาพูดว่า กัญชารักษามะเร็ง อะไรคือคือแนวคิดคือการวิจัยตั้งแต่ตั้งต้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับอาจารย์ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยน้องชายผมเนี่ยเป็นโรคมะเร็งนะฮะ
ครับ
แล้วตอนหลังตอนหลังเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเราพยายามหาวิธีการรักษา หลายๆวิธีเลยนะฮะ
ครับ
คือทั้งพี่น้องญาติพี่น้องนี่ช่วยกันพยายามช่วยกันทุกวิถีทางนะครับ
ครับ
แต่จริงๆก็เอาไว้ไม่อยู่นะครับ
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยยังเสียดายอยู่ทุกทุกวันนี้นะฮะมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผมต้องเขียน ถ้าดูดูที่ไอตัวหนังสือเนี่ยฮะจะรู้เลยนะว่า
อืม ครับ
ผมเขียนไว้ที่ปกหลังนะว่าผมเสียดายที่ผมรู้ช้าไป
อ๋อครับอาจารย์ครับ
นะ ว่ากัญชานี่ใช้รักษาโรคมะเร็งได้
ครับ
คราวนี้บางคนเนี่ยยังเข้าใจว่ากัญชาเนี่ยใช้รักษาโรคมะเร็งเนี่ยเป็นแค่ยาแก้ปวด
ครับไประงับ
แก้ปวด เออทำให้หายปวดนะเป็นมะเร็งเพราะมะเร็งมันปวดใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
หรือว่าทำให้กินข้าวได้เพราะโรคมะเร็งเป็นแล้วกินข้าวไม่ได้
ฮะ ครับ
แต่จริงแล้วข้อมูลที่ตอนนั้นเนี่ยที่มาค้นพบตอนหลังหลังจากเสียน้องชายไปแล้วเนี่ย เราพบว่า กัญชามันฆ่ามะเร็งได้เลย
ครับ
ทำให้เซลล์มะเร็งตายได้เลยฮะ
ครับเดี๋ยวก่อนตอนนั้นตอนนั้นโอเคเรื่องเรื่องของน้องชายใช่ไหมฮะเรื่องของอ่าเมื่อเป็นผู้ป่วยมะเร็ง
นะครับ ครับ ครับ
ครับแล้วก็รักษาไม่ได้ตอนนั้นคือคือรักษาไว้ไม่ได้
ครับ
อะไรต้องต้องทำไมต้องเป็นกัญชาอาจารย์ไม่มีอย่างอื่นไหมมีหรืออาจารย์ลองหมดแล้ว
กัญชาเนี่ยจากข้อมูลงานวิจัยนี่ฮะมันมีคุณสมบัติพิเศษแบบหนึ่งคือมัน ทำลายเฉพาะเซลล์มะเร็ง
ครับ
เวลาเวลาได้รับเข้าสู่ร่างกายเนี่ยไม่ว่าวิธีไหนก็ตามนะฮะที่จริงไม่ได้มีทั้ง
ครับ
สามสี่ วิธีเนี่ย
ครับ
เวลาเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปทำลายให้เซลล์มะเร็งเนี่ยฆ่าตัวตาย
ครับ
โดยไม่ยุ่งกับเซลล์อื่นเลย
เซลล์ดีไม่ยุ่งเลย
เซลล์ดีไม่ยุ่งเลย
ครับ
อันนี้มันเป็นคุณสมบัติพิเศษนะ
ครับ
อันนี้
ซึ่งจริงซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันมันต่างจากเคมีบำบัดไอสารออกฤทธิ์มันเขาเรียก
ครับ
ที เอช ซี
อ่า
ที เอช ซี ที่อยู่ในไอตัวกัญชานี่นะครับมันจะเข้าไปในปอด
ครับ
แล้วมันจะไปสัมผัสกับไอตัวเซลล์มะเร็งโดยตรงเลยทำให้เซลล์มะเร็งตายได้
เซลล์มะเร็ง ครับ
เพราะนั้นการสูบกัญชาเนี่ย เออไม่ได้งานนี้เราไม่ได้แนะนำให้ให้ทำผิดกฎหมายนะครับ
ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่แนะนำ
แต่กำลังจะบอกว่ามันใช้ได้
คือการเข้าสู่ร่างกายในใน
เป็นวิธีหนึ่งในการรักษามะเร็งที่ใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นในต่างประเทศเนี่ย
ครับ
นอกจากวิธีการสูบแล้วเนี่ยจริงๆการสูบนี่เป็นการรักษาโรคแบบหนึ่งเราต้องพูดกันตรงๆเลยนะครับว่าการสูบกัญชาเป็นวิธีการรักษาโรคแบบหนึ่ง
ครับครับครับ ครับ
ในต่างประเทศเขาใช้วิธีนี้กัน
ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ มีวิธีไหนที่ให้เข้าไปในปอดได้ไหม ก็มีวิธีการที่เอาสารสกัดจากกัญชาเนี่ยมาทำเป็นสารเขาเรียกว่าทำเป็นไอระเหยเข้าไป
ครับ
แล้วก็สูดเข้าไป
เหมือนคล้ายๆยาพ่นของโรคหอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ครับ
ตัวนี้เขาจะมีเครื่องฮะเป็นเครื่องเราใส่ตัวสารจากสกัดจากกัญชาไปปั๊บมันจะเป็นควันขึ้นมาเลย
อ่า ครับแล้วก็สูดเข้าไป
แล้วคนไข้ก็สูดเข้าไปเลยอย่างนั้นนะครับ
คือคนคนที่ไม่ได้สูบไม่ได้สูบเหมือนวิธีการที่พูดเมื่อกี้ก็สามารถที่จะใช้ทางด้านเทคนิคเข้าไปมาเข้าไปได้อืม
ใช่ฮะอันนี้มันเป็นวิธีหนึ่งแค่นั้นเองของการใช้แต่ถามว่าประสิทธิภาพในการรักษาโรคมะเร็งปอดเนี่ย
อ่า
มันก็ยังดีสู้วิธีอื่นไม่ได้นะครับแต่ในกรณีที่ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอ่ะเขาก็ใช้วิธีนี้กัน
ครับ เอาละไม่ได้แนะนำละแต่ว่ามันแค่มันเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเป็นทางหนึ่ง
เป็นเป็นข้อสงสัยของของวัยรุ่นคนหนึ่งค่ะที่อยากจะรู้
อ๋อนี่วัยรุ่นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คำถามนี่เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะฮะ
ใช่ไหม
ถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดอย่างนี้สูบกัญชาก็ไม่เป็นมะเร็งเลย
ครับ
เพราะว่าสูบบุหรี่นี่ทำให้เป็นมะเร็งปอดอันนี้ชัดเจน
ครับ
ทุกคนบอกตรงกันหมดนะฮะ
ครับครับ
แต่งานวิจัยเขาบอกมาว่าไอ้ตัวสาร ที เอช ซี จากไอ้ตัวกัญชาที่สูบเข้าไปนี่ฮะ
ครับ
มันไปยับยั้ง หนึ่งยับยั้งการอักเสบได้
อ่า
ภาษาอังกฤษก็เรียก ซี โอ พี ดี เนี่ยโรคถุงลมไอ้หรือว่าไอ้หลอดลมอุดกั้นเรื้อรังเนี่ยนะครับหรือว่าแม้แต่มะเร็งเนี่ยมันใช้ได้แต่ก็ไม่ได้แนะนำนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีที่ดีกว่านี้
ค่ะ
ผมโดนถามอยู่บ่อยฮะใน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 แฟนเพจนะฮะว่า
อ่าอ่า
ใช้กัญชาเนี่ยสูบแล้วจะรักษามะเร็งได้ไหมอะไรได้ไหม จริงๆต้องบอกว่ามันได้ผลดีสู้วิธีอื่นไม่ได้
จริงๆมันมันมันไม่แปลกคำศัพท์คำถามนี้ผมก็เชื่อว่าอาจารย์ต้องได้รับคำถามนี้เยอะแยะเพราะคนคนรู้จักกัญชาอย่างที่มุมที่เราพูดเมื่อรู้จักปุ๊บถ้าพอบอกว่าเหมือนเหมือนคล้ายๆกับบอกว่าถ้าอาจารย์บอกว่าผักบุ้งรักษามะเร็งได้สมมตินะฮะเอาผมทานผักบุ้งทุกวันเลยอย่างนี้หายไหมอาจารย์ทุกคนต้องเป็นคำถามแบบนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะท่านผู้ชมใช่ไหมครับอาจารย์ขณะนั้นผมจนถึงปัจจุบันนี้กัญชาก็ยังเป็นเป็น ในกฎทางกฎหมายถือเป็น
ยาเสพติดประเภทห้า
ยาเสพติดประเภทที่
ห้า
ห้านะครับแต่ผมผมได้ยินว่าในเคยยินว่าอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยมีบางรัฐที่กัญชาเนี่ย
ครับ
ถูกกฎหมาย
ตอนนี้ตอนนี้เกินเกือบครึ่งแล้ว
หลายรัฐได้เหรอครับตอนนั้นผมจำเรื่อยรู้สึกมีสองรัฐผมจำรัฐไม่ได้
โคโลราโดอะไรพวกนั้นนะครับ
โคโลราโดครับที่ที่เป็นแต่วันนี้ หลายหลายรัฐแล้ว
เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะแล้วฮะ
ครับ
ครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่สำคัญที่สุดคือในต่างประเทศนะครับ
ครับ
ตอนนี้หมอเขาสั่งกัญชา เป็นยาเพื่อรักษาอาการเสพติดจากเฮโรอีน
ครับ
ฝิ่นมอร์ฟีน
ฮะ
คือเมื่อก่อนเราบอกว่า กัญชาเป็นยาเสพติด
ค่ะ
แต่ตอนนี้หมอที่อเมริกาสั่ง กัญชาไปรักษาอาการเสพติดจากยาเสพติดตัวอื่น
อาจารย์ขณะนั้นพอเริ่มเริ่มเริ่มจากจากที่ปกหลังที่อาจารย์พูดถึงเมื่อสักครู่นี้ เมื่อเมื่อถึงเมื่อการ ให้ความสนใจแล้วก็เอามาวิเคราะห์วิจัยจริงๆจังๆขึ้นมา มาเห็นผลมันตอนไหนใช้เวลานานแค่ไหนถึงเรียกว่าเอาละกัญชานี่ใช่เลย
กัญชาเนี่ยจริงๆเราไม่สามารถทำวิจัยได้เองนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นการวิจัยของเราเป็นการคล้ายๆว่าเป็นการวิจัยทางโดยการรวบรวมข้อมูล
เราทดลองทดลองทดลองไหมฮะ
ทดลองเองก็ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้เหมือนกัน
ติดคุกเหมือนกันฮะ
อ๋อใช่ใช่
ตอนนี้ทั้งเม็ดทั้งใบทั้งกิ่งทั้งก้าน
อาจารย์ไม่สามารถเอามาครอบครองมาถือมาทำอะไรได้อยู่แล้วถูกไหม
ติดคุกเลยฮะถ้าถือมาในรายการนี้ก็ติดคุกกันทั้งหมดเลยฮะทั้งรายการเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ฮะ
เวลาเรา เอาข้อมูลมา
ครับ
อันนี้คือการวิจัยแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราศึกษาข้อมูลจากจากต่างประเทศนะครับ
ครับ เอาข้อมูล
เหมือนเป็นการรวบรวมข้อมูลที่เขาค้นคว้ามาอยู่แล้วแล้วก็นำมาสรุปเพื่อเพื่อ
ครับ
ให้ข้อมูลที่ถูกต้องอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันมีงานวิจัยหลายด้าน
ครับ
ด้านหนึ่งบอกว่าเป็นยาเสพติดด้านหนึ่งบอกว่าไม่ใช่
ครับ
หวานวาไรตี้ สนับสนุนโดยยาลี่ผิงเจียวหนัง สมุนไพรลดเบาหวาน หวานวาไรตี้ สนับสนุนโดยยาลี่ผิงเจียวหนัง สมุนไพรลดเบาหวาน
แสดงว่าในประเทศไทยขณะนั้นยังไม่มีใครหยิบมาและมาพูดเลย ถ้าถ้างานวิจัยของต่างประเทศเนี่ยเขา รู้เรื่องนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครับ
เพราะว่าจริงๆตอนแรกเนี่ยรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ให้ทุนนักวิจัยมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
เพื่อหา พูดง่ายๆหาข้อเสีย
ครับ
ค่ะ
ของกัญชาแต่ทำไปทำมากลับไปเจอข้อดี
ฮะ
คือมันทำให้เซลล์มะเร็งตาย
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราไปย้อนดูข้อมูลตั้งแต่สมัย ตั้งแต่นานมาแล้วเนี่ย
ครับ
กัญชาเคยเป็นยาที่ถูกกฎหมายในสหรัฐอเมริกาฮะ
ฮะดั้งเดิม
ดั้งเดิมเลยฮะเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับยาแผนไทยแผนโบราณของเราเนี่ยฮะที่มีส่วนประกอบของชาก็ถูกกฎหมายฮะ
ครับ ครับ ครับ
ต้องต้องเข้าใจก่อนนะว่าสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเทคโนโลยีการสื่อสารไม่ไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะครับเพราะนั้นใครพูดอะไรมา
ครับ ครับ
ก็เชื่อหมด
ก็เชื่อตามกันหมดเลย
เพราะมันมีข้อมูลส่งมาด้านเดียวก็บอกว่าเป็นยาเสพติดแล้วก็ติดไปด้วยฮะ
ครับ
ทั้งกัญชาทั้งกระท่อมเลย
อืม ฮะ
นะครับ
เพราะจริงๆแล้วถ้าพูดถึงประเภทของยาเสพติดที่รุนแรงรุนแรงอย่างเช่นเฮโรอีนใช่ไหมฮะที่อเมริกาก็โคเคนครับหรือมาถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นพวกอะไรฮะของถ้าบ้านเราก็พวกแอมเฟตามีน
ครับ
อ่ายาบ้าหรือ อะไรล่ะอ่า
พวกไอซ์พวกอะไรต่าง
อ่าพวกไอซ์ มาถึงกัญชากระท่อมเนี่ยถือว่า soft ๆลงปลายๆหางๆแล้ว
พูดง่ายพูดง่ายนะฮะเขาไปเขาไปวิจัยดูเรื่องของฤทธิ์การเสพติดเนี่ย
ครับ
กัญชาเนี่ยมีฤทธิ์เสพติดเท่ากับพอๆกับกาแฟฮะ
ฮะ
คือถ้าติดกาแฟก็ติดกัญชาได้
แต่แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชมกัญชายังเป็น ยาเสพติดที่ผิดกฎหมายนะฮะยังเป็นอยู่นะฮะแต่วันนี้เรากำลังพูดถึงงานของอาจารย์พูดถึงหนังสือเล่มนี้พูดถึงกระแสที่อาจารย์กำลังพูดถึงต้องมีความน่าสนใจมากกว่านั้นแน่นอน
ค่ะจากที่เราเกริ่นมาในช่วงที่แล้วนะคะว่า กัญชาเนี่ยยังเป็นเขาเรียกว่าเป็นสมุนไพรที่ยังเป็นสิ่งผิดกฎหมายใน ทั่วไปนะคะรวมถึงในไทยด้วยนะคะทีนี้ปุ้ยอยากจะทราบค่ะว่าทำไมจุดไหนนะคะที่อาจารย์หมอถึงกล้าออกมาพูดเรื่องกัญชาที่สามารถจะรักษามะเร็งได้ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนตอนผมเริ่มรู้เรื่องกัญชาใช้รักษามะเร็งได้ใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นคงไม่กล้านะฮะ
ครับ
แต่พอช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีงานวิจัยมามากขึ้น
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดที่ผมว่าน่าจะต้องถึงจุดแล้วคือบริษัทยาญี่ปุ่น
ครับ
กับอังกฤษเนี่ยเขาจดสิทธิบัตรแล้ว ว่ากัญชาใช้เป็นยารักษามะเร็งได้ มันชัดเจนแล้วฮะมันมีงานวิจัยรองรับแล้ว และบริษัทยาเขากล้าที่จะจดสิทธิบัตรเนี่ยแสดงว่า
ครับ
เขาพร้อมที่จะลงทุนในส่วนนี้แล้ว
ครับ
อันนี้เป็นข้อยืนยันข้อสำคัญเลยฮะว่า ทำไมถึงเราต้องออกมาแล้ว และที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้นะครับถ้าเราไปดูข้อมูลเนี่ย โรคมะเร็ง คนตายเยอะเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะฮะปีละเป็นแสนคน
ครับ
ค่ะ
แล้วค่าใช้จ่ายต่อคนนี่นะครับพูดง่ายๆว่าหมดตัวเลย
ฮะ
คนหนึ่งเนี่ยหมด ค่ายาหมดไม่ต่ำกว่าคนละล้าน
ครับ
ถามว่าคนละล้านเนี่ย บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเดือดร้อนอะไรมันไม่เดือดร้อนหรอกครับถ้ามันไม่ใช่เงินภาษี
ฮะ
ทุกท่านที่โดนหักไปด้วยเนี่ย
ครับ
เพราะนั้นเงินส่วนหนึ่งที่เอาไปใช้รักษา ผู้ป่วยในกลุ่มนี้นะฮะ ก็อยู่ในโครงการต่างๆนี่ฮะโครงการที่รัฐสนับสนุนต่างๆเพราะนั้นเพราะนั้นเงินปีหนึ่งก็พูดง่ายๆว่า ถ้ารัฐบาลจ่ายให้หมดเลยผ่านโครงการต่างๆนี่นะฮะรัฐบาลจะหายเงินหายไปประมาณปีละแสนล้าน
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเราอยากให้ท่านอาจารย์ฝากอะไรกับท่านผู้ชมนะนิดหนึ่งครับ
ก็ตอนนี้ผมคิดว่าไอ้ตัว ความรู้ นะครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการใช้ไอ้ตัวสมุนไพรเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวกัญชาหรือตัวอื่นก็ตามเนี่ยมันมันค่อนข้างจะ เริ่มจะชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คิดว่าน่าจะเป็นตัวทางเลือกส่วนหนึ่งให้คนไข้ได้นะครับในการโดยเฉพาะคนไข้แล้วก็ญาติ
ครับ ฮะ
ที่จะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆหนังสือเล่มนี้ ไม่ได้เน้นของกัญชาเป็นหลักนะครับมันก็มีทางเลือกทางอื่นที่สามารถช่วยชีวิตเราได้ครับให้ลองไปลองศึกษาดูครับ
ครับก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะการเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ตามเนี่ยนะครับยังต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อยู่ในความควบคุมของแพทย์การใช้ยาหรือใช้ การรักษาในทางเลือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะอยู่ในความดูแลของแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราหนังสือเล่มนี้ที่อาจารย์ได้กรุณาบอกก็คือว่าเป็นหนึ่งในวิธีการในทางที่จะรักษาในหนึ่งอีกหนึ่งทางเลือก
ค่ะแล้วก็สำหรับคนที่สนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่ามีแค่เล่มเดียวนะคะสำหรับเราจะแจกไงดีคะพี่วอนเอาเป็นโทรเป็นสายแรกแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ค่ะก็คนที่โทรเข้ามาในรายการนะคะ เป็นสายแรกนะคะ ก็จะได้รับหนังสือเล่มนี้นะคะ พร้อมกับลายเซ็นของอาจารย์หมอไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญมีเบอร์โทรติดต่อโดยตรงด้วยนะคะ เอาไว้สำหรับสอบถามข้อมูลต่างๆค่ะ แล้วก็สำหรับในวันนี้นะคะ เวลาได้หมดลงไปแล้วนะคะ ปุยพี่วอนแล้วก็อาจารย์หมอนะคะ ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
หวานวาไรตี้ สนับสนุนโดยยาลี่ผิงเจียวหนัง สมุนไพรลดเบาหวาน